แพรวาเนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นพี่สาว เป็นตัวอย่างให้กับน้อง รักครอบครัวรักรักน้องรักพ่อรักแม่อะไรเงี้ยแต่เวลาน้องที่น้องต้องการความช่วยเหลืออะไรเงี้ยเราก็อยากจะช่วยถึงในบางครั้งเราอาจจะช่วยไม่ได้ก็ตาม แต่ก็ต้องทำตัวให้เหมือนว่าเฮ้ยฉันทำได้นะฉันเก่งนะ
ตัวละครปลายฟ้าคิดว่าก็เป็นเด็กทั่วๆไปที่แบบมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะรักพี่สาวรักครอบครัวติดแม่ติดพ่ออะไรอย่างเงี้ยแต่คือในความเป็นเด็กผู้หญิงทั่วไปปกติอ่ะมันก็ยังมีจุดพีคที่ทำให้แบบ ลุกขึ้นมาเหมือนแบบมันมีเรื่องของความแค้นเรื่องของอะไรเข้ามาทำให้ตัวละครนี้มันเป็นตัวที่น่าสนใจ
แต่อย่างของคะนิ้งเนี่ยเป็นน้องที่น่ารักมากตั้งใจทำงานน้องคะนิ้งเนี่ยเป็นมือสังหารอย่างหนึ่งไม่ได้ฆ่าใครเลยไม่เคยเป็นคนดีมากแต่ทำลายสิ่งของทุกอย่างที่จับทุกคนก็จะแบบคะนิ้งคะนิ้งไม่เป็นไรคะนิ้งอยู่เฉยๆทุกคนจะแบบคอย
สังหารอะไร
protect น้องตลอดเวลาค่ะเพราะว่าคือน้องเขาไม่ได้ตั้งใจจริงๆไหมก็ว่าน้องเขาไม่ได้ตั้งใจหรอกค่ะแต่แค่ไม่ระมัดระวังหรือยังไงไม่รู้
เราไม่ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆ
อยู่เฉยๆแค่จับมันก็พังเองที่จริงมันพังอยู่แล้วแหละใช่ไหม
มันก็พังเอง ขนาดเรา เราเดินผ่านเทียนยังดับเลยไอ้ฉากพิธีกรรม
ขอบคุณน้องๆแฟนคลับทุกคนนะคะที่มาเข้าฉากคือทุกคนตั้งใจกันจริงๆแล้วก็มาแบบเต็มที่ทำเต็มที่ในเห็นภาพแบบภาพออกมาแล้วแบบเฮ้ยแบบพลังแฟนคลับเยอะมากจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนแบบช่วยติดตามแล้วก็คนไทยเขียนหนังสือการ์ตูนนิยายสนุกมากค่ะก็แบบอยากให้ลองเปิดใจแล้วก็รับชมภาพยนตร์ที่พวกเราแสดงด้วย
อยากให้ทุกคนแบบลองเปิดใจแล้วก็มาดูเพราะว่ามันมีอะไรที่แบบมากกว่าความสนุกหรือจินตนาการรับรองว่าคนที่ได้มาดูหนังเรื่องเนี้ยจะต้องได้ข้อคิดดีๆกลับไปอย่างน้อยก็แบบเรื่องครอบครัวอาจจะอาจจะรักกันมากขึ้นรักพี่น้องรักครอบครัวอะไรอย่างงี้มากขึ้นแล้วก็เห็นคุณค่าสำคัญของแบบการมีชีวิตอยู่ของคนที่เรารัก